ครับนครเครื่องในนะครับฐานที่
คุยได้ได้ปราสาทเด้อ ธนพัฒน์การช่างฐานที่หนึ่งครับธนพัฒน์การช่าง
นครเครื่องในนะครับ
หลังจากนั้นจังเป็น นครเหล่าสองครับ บังไฟปลอมคนลอง
นครเครื่องในนะครับช่างไม่มีราคานะครับ
พัฒนาพัฒนาได้หลายพัฒนาได้เยอะๆนครเครื่องในไปทำงานจงโชคดีสามสองหนึ่งไป
ไปลงไป
ไปปาศาสตร์ไป
ไปลงไป ไปลงไป ไปลงไป
ไปอีก ไปครับครับ
หมุนต้องเลยนะครับพี่น้องครับนครเครื่องในนะครับ
นครเครื่องใน โยกเดี๋ยวนี้ปราสาทโยกเดี๋ยวนี้
โยก
ปราสาท
โยกแล้วนะครับ โยกติดเรียบร้อยนะครับ
การวางหางเริ่ม
นครเครื่องในนะครับ
องศาพอประมาณ ลากไปล่างไป การล่างการเบายัง เป็นหัวสีดำๆนี่นะครับทีมงานของนครเขื่องใน หัวไปเรียบเปิดในหน่อยครับ นครเขื่องในสมมติฐานก็เป็นแบบนครปราสาท นครเขื่องใน หัวไฟกาเรียบกับเปิดได้ครับ ความยังติดโปรยปลาย เริ่มจะจางออกจางออก
ครับปราสาทนะครับนครเครื่องในนะครับ
นครเขื่องในโอ้ควันมาพูดปาดอีกนี่กล้องนี่ครับ
พูดว่าไปบอกเลยนะ
เออ
บอกเลย
ปราสาทเอ้ย
บอกไปเลย
เมื่ออยู่บนหน้าบัน มันออกประมาณหาหกว่าครับ ตอนนี้เริ่มจะมาเบาได้ เออ สองร้อย เจ็ด สิบคะแนนผ่านไป อันเนื้อปลาปลาดำๆนี่พี่น้องมีช่องสำงามแล้วก็มีขาวขาวสีทางซ้ายมือนะครับมันจะมาเบียดด้านขวามือเด้อ นั่นคือตำแหน่งหางครับ แปดสิบคะแนนผ่าน เบิ่งเลขยี่สิบมันสิถึงบ่ถึงนะครับ กลางฝาดำเลยพี่น้อง กันได้ยี่สิบกะเป็นสามสิบไปละอ่ะ นครเขื่องใน อ่ะกำลังจะหลุดฝาดำลงมาจะเป็นแพร่ บางๆนะครับพี่น้อง เลขสามร้อยกับขามแล้วนะครับ สามร้อย สิบคะแนนผ่าน เบิ่งเด้อพูดตุลุตะล่านะครับกลางป่าสีครามคนเดียวแล้วก็มีป่าขาวๆก่อนแจ๊บๆแล้วพี่น้องมันเบียดสะเก็บด้านขวามือนะครับ ยี่สิบกับขามแล้วครับ นครเขื่องใน เริ่มกระทบ ตามลงมา เติมพันครับสามร้อยสามสิบคะแนน